โอเคครับ ตอนนี้เราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป ข้างหน้าดูครับมีอะไรขายหรือเปล่าเผื่อ อุดหนุน ชาวบ้านดูครับ อะไรขายเอ่ย คืออะไร
ไข่น้ำกาแฟ
กาแฟ กาแฟน้ำอ๋อกาแฟครับ
โอ้เก่งเปิดไข่
ขายกาแฟครับกาแฟ
โอ้มีไฟโซลาร์เซลล์
อืม
มันนั่งแคมปิ้งเป็นโตเลย ถ้ามีคนมาเที่ยวนี่เนาะ
อืม ระเบียง เดี๋ยวลองเดี๋ยวรอรอขับรถเข้าไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไร
น้ำตก
ฮะ
เป็นน้ำตกน้ำตกคลองตาอินน้ำตกชายโทน
นี่บอก โอเคครับเมื่อกี้มีรถสวนมาคันหนึ่งน่าจะมีอะไรบางอย่างมีรีสอร์ทมีอะไรก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า
น้ำตกโอ๊ย
ข้างในมีอะไร ให้เราได้เดินชมถ่ายรูปกันบ้าง วันนี้เราขับรถเลียบ อ่างเก็บน้ำฝั่งซ้ายมา หนึ่งจุดสองกิโล
ห้ามกินน้ำใช้ก็นี่หรอวะ
ได้ได้หมดละน้ำจากธรรมชาติ
น้ำเอาไปใช้ในบ้าน
ทีนี้มีนักท่องเที่ยวมาครับ รถจอดขวางทางด้วย
ไปน้ำตกเหรอวะ
ไม่ใช่อันนี้มันมีน้ำตก
ตรงไปนี่นะไป
บีเอ็มด้วยอันนี้ฝรั่ง
เขาให้ไปอยู่บ่ไอ
ฝรั่งมาถีบจักรยาน
ฮะเขาให้รถไปอยู่บ่
ได้ ฝรั่งมาถีบจักรยานครับ ฝรั่งถีบจักรยานเล่น
สวนทางอ๋อ ทางมันแคบ
มาลุกปั่นจักรยาน นี่ไง
ฝรั่งมันไปเที่ยวน้ำตกอันนั้นรถเขาตกป่านั่นน่ะ
ใช่
สลามันรอตรงนี้ว่าอีบ้องกูบ่นอน
หนึ่งจุดสองกิโลข้างในมีอะไรเอ่ยเขามาตกปลากันครับ
ในป่านะว่าไงยางนี้ไปไปเอียง
อืม
อ๋อแม่นหิน ไปนุ่นรถ
อ๋อเล่นน้ำกันครับ
อ๋อ
<laughs> เอามาเล่นน้ำกัน
มา น้ำบ่เลิกบ่หัน ฮะ
อืม
น้ำบ่เลิก
อืม
ก็บ่ต้องไปมุ่งเลิกกันเนาะ อ๋อมันนี่มันตื้น
ได้เลยไหม
ได้บ่ล่ะรถคันเรื่องนี้ก็ถอยไปข้างในบ่จะมาจะบ่เลย หอยแดกกับนี้ มีหลุมอ่ะ มีหลุมข้างหอเป็นหลุม
นี่มี
อืมพาลูกมาเล่นน้ำ
เด็กๆมาอาบมาอาบน้ำแล้วก็มาแคมปิ้ง ปิ้งย่างกัน
นี่ยังกินวะ
อืม
นั่นเขาตกป่านั่นนะข้างใน
มีทางแคบครับ ทางแคบ
เงินที่เปิดเสื้อหรือทางเนี่ย
แคบกว่า
แค่กอบ นี่รถวิ่งคันเดียว
ไปทางไหนต่อครับทีนี้
อันนี้ไงหางน้ำตกตาอินนี่ไง
น้ำตกตาอินน้ำตกทรายทองครับ
ใส่ทองช่องที่ซีตาอินเพื่อห่อได้
นี่เป็นทางมาน้ำน้ำตกนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวน้ำตก
แม่มีรถไป
ตาอินกับทรายทองนะครับ
คนเยอะ
โอเคตอนนี้มาถึงแล้วครับ
อ๋อมีแค่มาตั้งเต็นท์
ระเบียงระเบียงไผ่
อ๋อกางเต็นท์
โอ้โอ้นี่นี่เห็นไหม
เข้ากางเต็นท์
เออ
ระเบียงไผ่กางเต็นท์ระเบียงไผ่ กางเต็นท์ที่ห้า
ข้างในมี เป็นที่กางเต็นท์ก็มีนะครับแคมปิ้ง
อ๋อนี่ไงว่าอยู่ที่นี่
โอ้มันมีแคมปิ้งริมน้ำอยู่ด้านใน ตรงนี้ด้วยครับมุมลับครับถือว่าเป็นมุม
เข้าไปเบิ่งได้บ่เข้าไปเบิ่ง
ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่า
อ๋อไปเต้นนี่แยงมาเลย
มีอะไรบ้าง โอ้มีน้ำให้เล่นด้วยครับอืม
อืมนี่ไง ลูกแยงขามาเล่นเพราะว่ามีรถออกมา
ครับ มีน้ำให้เล่นแคมปิ้งด้านข้างด้วยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราขับเข้าไปข้างในดูครับว่า มีอะไรบ้าง
เนี่ยเข้าไป
เดี๋ยว
ใช่บรรยากาศนะ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นระเบียงไผ่นะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นของเอกชนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่ว่าที่สอบถามมาก็คือค่ากางเต็นท์ค่ากางเต็นท์คนละร้อยห้าสิบบาท ข้างในมีน้ำตกเลยนะอันนี้ ภายในของ
ถ้ามึงเต้นมันต้องหาอะไรบ้าง
มีรถ เอ็ม ที วี ขับด้วยนะครับเห็นไหมครับ
ไทย
ฮะ
เต้นมองหอ
เดี๋ยวเราขับรถ ชม
เนี่ยพาพวกพี่แม่มาใกล้ๆเนาะ
อ่า เดี๋ยวขับรถชมว่ามันมีอะไรบ้างครับ
นะครับเนาะ
อืม เราชมกันว่า ข้างในมีอะไรบ้าง มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันครับ แบบถือว่าโอเคมากครับ ที่กางเต็นท์ลานหญ้าแล้วก็ ถือว่าส่วนตัวนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะครับ เป็นครอบครัวมากางโอ้ยโอเคมากครับ ตรงนี้ ลานจอดลาน ลานจอดรถลานจอดรถที่พัก เดี๋ยวเราไปลานจอดรถ มีสระว่ายน้ำให้อาบน้ำด้วยนะครับ ไปไหนต่อ อ๋อข้างบนครับลานจอดรถอยู่ด้านบนครับ สรุปก็คือตรงนี้เป็นรีสอร์ทครับ ไม่ใช่ นี่ เป็นรีสอร์ท แต่เข้ามาได้ครับไม่เสียแค่แลกบัตรเข้ามาครับ แต่ถ้ากางเต็นท์ก็คนละร้อยห้าสิบบาท
อันนี้มันเต็นท์เก่าเขา
เต็นท์ใหญ่แล้วครับนี่เขามากางกันโอ้โหมีหลายจุดครับที่กางเต็นท์
ไอ้มันเต็นท์เก่าแล้ว
ถือว่าโอเคมากครับ ถือว่าโอเคมากๆ น่าจะสุด
ฝนตกบ่มันคือ
สุดแล้วมั้ง น่าจะสุดตรงนี้แล้วมั้ง เพราะน้ำตกต้องเดินไป
ใช่กางเต็นท์เนี่ยก็ย่างอยู่น้ำตกที่หนัง
อืมใช่น้ำตกอยู่แถวนี้
มีลม
นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวมา นี่นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเยอะเลยครับ แถวนี้ถือว่าโอเคมากครับเพราะว่ามัน มันติดกับธรรมชาติแบบสองฝั่ง เห็นไหมครับ
อืมอันนี้โอเคนะไอ้อยากได้เต้นใหญ่น่ะนอนสามสี่คน
มีเปลด้วยครับโอเคมากเลยส่วนตัวจอดรถใกล้ๆขนของลง ใกล้ชิดธรรมชาติมากครับพาลูกๆมาวิ่งเล่นสนามก็ได้นะ
เออพาหลายเรียนดึกเนาะ
อืม นี่ครับ พื้นที่ส่วนตัวจากกลางตรงไหนก็กลางครับ ร่มรื่น หญ้าเขียว
ที่เลย
เดี๋ยวหน้าหนาวเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ เดี๋ยวลองมา
มีบ้านห้องบ้านหลังจากบ้านบ่
พันเก้า
พันเก้า
อืม
โอ้โอเคนะพันเก้าบ่แพง
อืม อันนี้ตะกี้เป็นโซนกางเต็นท์นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกางเต็นท์อีกที่หนึ่ง นี่เรา ออกดีกว่า ฝั่งนั้นก็มี
อยากล่มมันมีบ้องล่มไหนมีสระว่ายน้ำไม่ได้ทำไหน
อืม
พาลูกเล่นสระว่ายน้ำนะ
อันนี้เป็นรีสอร์ทก็มีสระว่ายน้ำให้เล่นด้วยนะครับ เรากางเต็นท์แล้วก็มาอาบน้ำสระว่ายน้ำก็ได้นะครับนี่
นี่ไงเด็กน้อยเล่นสระนะเอาลูกเล่นสระว่ายน้ำนะ
อืม อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็น
นี่ไงมีรถกอล์ฟให้ขับเล่นนะ
ลานลานอันนี้ลานกางเต็นท์อีกที่หนึ่ง
เต็นดีนะเมื่อกี้ได้ถ่ายวิดีโอ
อืม ถือว่าคนเยอะครับ เยอะมาก ฝั่งนี้ดีนะครับ มีน้ำให้เล่นด้วย กางเต็นท์ติดลำธาร พาเด็กๆน้ำก็ไม่ลึกครับ น่าเล่น
ระเบียงไผ่ไงน้ำน้ำบ่ต้องกลัวอึดเพราะมันอยู่กับแอ่งน้ำพอดีเนาะ
อืม
แม่น้ำน่าเล่นหนาบ่เลิก
ครับน้ำใสมากครับ ไม่ลึกด้วยครับ และด้านบนก็จะเป็น นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์แล้วก็พาลูกๆมา เล่นน้ำได้ด้วย เดี๋ยวดูฝั่งนี้กันนะครับ อันนี้อันนี้จะส่วนตัวนะครับ เป็นแอ่ง นี่พา น้องหมามาอาบน้ำด้วย นี่ถือว่าโอเคเลยครับ อันนี้น้ำมาจาก ภูเขาเลยนะครับ